ยากอุ้มเอาลูก เมียได้บาน
อ๋อ ยากกับแม่แม่
เอา ย่างขึ้นมาแม่ว่าสั่น สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นี่เลยนะคะ วันนี้เรากับ ป้าป่านะคะ จะพาลูกๆไปฉีดวัคซีน แต่ว่ามิโกะเนี่ย วัคซีนครบแล้วนะ อันเนี้ยวัคซีนครบแล้ว เมื่อนั้นว่าสิพาไปหยอดยา ก็หยอดบ่ได้เพราะว่าน้ำหนักบ่ถึงคุณหมอบอกว่าน้ำหนักอ่ะ ต้องสองกิโลก่อนจั่งสิหยอดยาเห็บหมัดได้
มึงไปหมุนไม่ได้ยักษ์ใหญ่เต็มเลย ไปหมุนใต้ท้องไปใต้ที่นอนเมื่อกี้
มันเย็นเนาะใต้ที่นอนใต้เตียง
ไปหาน้ำ
ก็เลยบ่ได้อั่นหยอดนะคะพาไปบ้านมื้อนี้จะพาตัวนี้ไปฉีดวัคซีน ตัวนี้วัคซีนเพิ่งจะได้เข็มหนึ่งนะคะ จะไปฉีดอีกสองเข็มนะคะ อืม อาชิ อาชิมารายงานตัว สวัสดีครับ แล้วก็จะพาไปเล่นกับคุณปู่นะครับ หนูจะไปหาคุณปู่นะวันนี้ ไปฉีดวัคซีนแล้วหนูก็จะไปหาคุณปู่ใช่ไหมลูก ชิ ชิ อาชิ กับมิโกะ ดื้อเป็นไห้ได้พี่น้อง
พ่อไปสิมันสิแอบนอนหลับมันเดี๋ยวเอาแห้งมัน พ่อไปถึงพื้นที่นี่แรง หูดับตับไหมเบิด มันแอบนอนสิได้ช่วงนี้
พี่สิว่าแอร์เป็นยัง
มันนอนก็ยังมันเมื่อยข้างหลังก็ยังมันหยัง
ก็หนูเหนื่อยไงพ่อ หนูนอนเก็บแรง
พ่อไปหอดพื้น
วินเนอร์วินเนอร์
ล้างรถ
หนูนอนเก็บแรงไงคะ หนูจะไปเที่ยวบ้านคุณปู่ หนูก็จะได้ไปวิ่งสนามหญ้าเนาะ จะพาไปวิ่งสนามหญ้านะคะ เดี๋ยวแม่จะพาไปวิ่งสนามหญ้าบ้านคุณปู่นะ ไปกันเลยค่ะ มาเล่นบ้านคุณปู่ค่ะ ว่าจะไปฉีดวัคซีน คุณหมอไม่ฉีดให้เลย เพราะว่าน้องเพิ่งมาอยู่ด้วย ให้น้องคุ้นชินก่อนมาสั่นคุณหมอว่า ไป
มันแดดมันแดดไม่ได้
อะไร
มันแดดเล่นไม่ได้
ก็ปล่อยให้มันวิ่งขึ้นข้างบน
บอสแดด
ยาก อุ้มเอาลูก เมียได้บาน
อ๋อ ยากกับแม่แม่
เอา ย่างขึ้นมาแม่ว่าสั่น อุ้มเอาตะหมาบะท่าเมียเด มาอยู่บ้านกับคุณปู่ไหมคะ
พูดขึ้นไปพัดลมแล้วไปแดดแล้ว ไปไปไป
มาอยู่บ้านกับคุณปู่ไหมคะ ไม่ต้องปิดประตูหรอกปะ
แดดออก
เอาเปิดแอร์สมบอก
เออ
บ่เปิดดอก
เปิดแล้ว
มาเล่นหน้าบ้านมา มาเที่ยวบ้านแวะบ้านหาคุณปู่นะคะ มามามา แดดมาก
มันแดดเที่ยงแล้วก็แดด
มามาเหงา
มันเหนียวเลยนะ เอ้า ทิชชู่เนี่ย ไปลงเหนียวก่อนเนาะ
ก็ว่าเอาลงทั้งลุมตัว
รอดเช็ดออก มันแดด มันแดด เดี๋ยวมันแดดไปแม่ มันร้อน โอ้ร้อน
ลูกเป็นเงียว
ไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งไป
ก็หายพอแล้วบอก
ลงไปแล้วลงไปนั่งแล้ว
คุณปู่ไม่อยู่นะคะ คุณปู่น่าจะไปนา
นั่งไปลงนั่งเนี่ยลงนั่ง
สำรวจบ้านคุณปู่ แปลนดีได้เฮียนเราเราอยู่ผู้เดียวเนาะ แบบแปลนรวด
ไม่ลงค่ะไม่ลงไม่ลงไม่ลง ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
จะลงมาทำไม เอาแผงไข่ขึ้นรถกลับบ้านด้วยหน่อยนะ ไปคืนเขา จะลงมาทำไม คุณปู่บอยู่บ่ได้โทรหาคุณปู่ก่อน คุณปู่น่าจะออกไปหน้านะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล มาอยู่บ้านกับคุณปู่ไหมคะ ฮะ ไปละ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 
ขึ้นไป
เอาตัวนั้นมาฉี่มันปวดฉี่ได้ตัวดำๆนะ
มาเร็วพี่ก่อนเร็ว
เอามาฉี่ก่อน ปวดฉี่แน่เลย
ไป ฉี่ก่อนเร็ว
ไปฉี่ก่อนเร็วๆฉี่ไหม
มาเร็ว มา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  ฉี่ไหม ฉี่ห้องน้ำไหม ฉี่ห้องน้ำไหมมาเร็ว ฉี่น้ำจะล้างลงเลยเร็วมา ห้องน้ำจะล้างลงเร็วๆมา มาเร็ว อ่ะ เข้าห้องน้ำมาเร็ว ฉี่ห้องน้ำเร็ว <laughs> มา ฉี่ ฉี่ใส่ เดี๋ยวห้องน้ำออก จะล้างไง ไปยังก่อนเร็ว
ลองจับเดี๋ยวก็เหี่ยวเอง
ไปเยี่ยวห้องน้ำ ค่อยล้างลงง่ายมันจะไม่เหม็น
ถ้าลูกไปเหี่ยวห้องน้ำมัน
ไป
จักมันปวดบ่ปวด
เยี่ยวออกก่อน เยี่ยวเลย
ปวดบ่ เหี่ยวอยู่บ่
บ่
โอเคนะคะเรามาเล่นบ้านคุณปู่ค่ะแต่ว่าคุณปู่ไม่อยู่นะคะ
ไปเยี่ยวแล้วนะเยี่ยวแล้ว
น่าจะไปหน้าค่ะ
เยี่ยวแล้วเยี่ยวแล้วเยี่ยวแล้ว เยี่ยวเลยขี้
เหี่ยวปวดเหี่ยวเหรอ
ไปขึ้นไป